สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องแม่มดพยากรณ์ คลิปนี้เราจะพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ในช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้น สามารถใช้ทำนายได้ทั้งลัคนาและราศี ท่านใดที่เคยผูกลัคนาแล้วก็ใช้ตำแหน่งดาวตั้งรับเดิมเพื่อการพยากรณ์ร่วมด้วย ท่านก็จะได้การพยากรณ์ที่แม่นยำยิ่งขึ้นค่ะและสำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยผูกลัคนาก็สามารถดูตามราศีได้ รายละเอียดจะอยู่ใต้คลิป หากมีสิ่งใดผิดพลาดอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ดาวตัวตนดาวตนุรักษ์ของท่านตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมค่ะ มีการยกมาสู่ภพเรือนการเงิน แต่ว่าภพเรือนนี้ก็ยังคงได้ตำแหน่งเกษตรเรือนที่สอง เพราะฉะนั้นดาวตัวตนของท่านยังถือว่าอยู่ในจุดที่เข้มแข็ง แล้วก็สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ในช่วงที่ดาวตัวตนของท่านอยู่ในภพเรือนนี้ ท่านจะคิดในเรื่องของการทำเงิน หารายได้ การทำงานต่างๆ ได้อย่างดีค่ะ เรียกได้ว่ามากระตุ้นให้เจ้าชะตานั้นใช้ในเรื่องประสบการณ์เก่าๆ แล้วก็สิ่งเก่าๆที่เคยได้เรียนรู้มา มาใช้รีโนเวทหรือว่าใช้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกับเรื่องราวที่จะสามารถมองช่องทางเห็นเป็นช่องทางการเงินได้นั่นเองค่ะเพราะว่าเจ้าเรือนเขานะคะ เจ้าเรือนการเงินได้ตำแหน่งเทวีโชค อยู่ในภพเรือนพันธุ ซึ่งถือว่าเป็นภพเรือนแห่งความมั่นคง ท่านใดที่กำลังศึกษากำลังทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเรียนการศึกษาต่างๆ จะสามารถทำการเรียนได้ดี หรือว่าจะสามารถเรียนรู้อะไรเข้าใจได้โดยง่ายนั่นเองค่ะและเรียกได้ว่าดาวเจ้าเรือนตัวตนของท่านทำตำแหน่งโยกถึงกันกับดาวราหูซึ่งเป็นเจ้าเรือนและได้ตำแหน่งแห่งโชคลาภนี้ ก็จะทำให้สิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับตัวท่านผลักดันตัวเองไปสู่เรื่องราวของความสำเร็จค่ะ และหลายๆท่านก็คิดว่าในช่วงที่ดาวสองดวงนี้ส่งกำลังถึงกัน ก็จะมีการคิดในเรื่องของการที่จะเรียนต่อศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น หรือว่าการที่จะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการสร้างความมั่นคง ท่านใดที่คิดจะทำอะไรร่วมกับบุคคลในบ้านจะเป็นลักษณะของงานกงสีต่างๆ หรือว่าจะเป็นเรื่องราวของการพูดคุยกันในการที่จะสร้างบ้านสร้างรถสร้างสังหาสร้างสินทรัพย์ใหญ่ลักษณะแบบนี้มักจะเกิดขึ้นค่ะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตารายบุคคลด้วยนะคะ ว่าดาวบุพกรรมเดิมหรือว่าดาวบุญเก่าดาวกรรมเก่าของแต่ละคนอยู่ในจุดไหนนะคะ แล้วก็ในทักษาจรดาวดวงนั้นจรมาได้ตำแหน่งได้ความหมายว่าอย่างไรก็จะมีความหมายผันแปรไปของแต่ละบุคคลค่ะ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามชาวลัคนาราศีมังกรท่านจะพบเจอช่องทางของการทำรายได้ ช่องทางของความสำเร็จ ดาวเสาร์ทับเรือนการเงินของท่านไปอีกสองปีครึ่ง ช่วง สอง ปีครึ่งหลังจาก หนึ่ง มีนาไปแล้วนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกร ท่านจะสร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นกับตัวเองค่ะ ช่วงที่ผ่านมาหลายๆ ปีที่ผ่านมาไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามแต่เพราะว่า เจ็ด ปีที่ผ่านมาต้องไล่ถึงดาวมฤตยูก่อนนะคะมฤตยูอยู่ในภพเรือนพันธุหลายท่านที่มีดาวตั้งรับดี หรือว่าหลายท่านที่พื้นดวงชะตามั่นคงแข็งแรง ก็จะพบกับเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงไปสู่เรื่องของการสร้างฐานะ บางท่านก็จะพลิกฟื้นดวงชะตากลับเป็นร่ำรวยลักษณะแบบนี้ค่ะ แต่ดาวมฤตยูที่อยู่ในภพเรือนพันธุเจ็ดปีที่ผ่านมาก็จะทำให้ดวงชะตาของท่านเกิดความผันแปรผันผวนได้ตลอดเวลา อาจจะพบเจอกับเรื่องราวของการเจ็บป่วย การป่วยไข้ การเสียชีวิตลักษณะแบบนี้กับบุคคลในบ้านที่ผ่านมาค่ะและเมื่อดาวมฤตยูได้ยกออกไปสู่ภพเรือนปุตตะ เรื่องของการสร้างความมั่นคงต่างๆจะเสถียรยิ่งขึ้น และภพเรือนนี้ก็เล็งอยู่กับเจ้าเรือนการงานของท่าน เล็งอยู่กับภพการงานแบบนี้ สิ่งต่างๆที่ท่านสร้างมักมีความสัมพันธ์กับเรื่องของการงาน แสดงว่าการงานของท่านจะเกิดขึ้นอย่างดี จะมีเรื่องของการส่งเสริมจากเพื่อนฝูง การติดต่อการคอนแทคงานในหน้างานเอกสารสัญญาต่างๆ งานที่เกี่ยวกับการสื่อสาร ประชาสัมพันธ์โทรคมนาคมต่างๆจะสามารถทำได้ดี เพราะว่าดาวพฤหัสก็มากลุ่มร่วมกันสองดวงนี้ ถึงแม้จะเป็นดาวคู่โลกคู่ธรรม แต่เมื่อใดที่ดาวทั้งสองดวงมีการเดินหน้าอย่างเต็มกำลัง สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะเกิดเรื่องราวของดาวเดินหน้า และจะทำให้ส่งเสริมเจ้าชะตาให้หยิบจับสิ่งใดไม่ว่าจะเป็นงานสายขาวงานสายเทาต่างๆ และสามารถทำได้ดีนั่นเองค่ะ เพราะว่าพฤหัสได้ตำแหน่งราชาโชคพฤหัสเป็นเจ้าเรือนสหัชชะ พฤหัสก็เป็นเจ้าเรือนวินาศด้วย เพราะฉะนั้นอะไรที่เกิดขึ้นมักจะเกิดขึ้นแบบแปลกๆลับๆโชคลาภแบบลับๆ หรือว่าอาจจะเป็นโชคลาภจากบ้าน การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงลักษณะแบบนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะและความหมายของสัจชะอีกอย่างก็คือเรื่องของการติดต่อสื่อสาร การคอนแทค งานที่เกี่ยวข้องกับเพื่อนฝูงเข้ามาส่งเสริม การได้เดินทางของท่านมักจะส่งเสริมให้เกิดเรื่องของการมีช่องทางในการสร้างรายได้ เจ้าเรือนพันธุเขามาอยู่ในภพเรือนปัตตนิเล็งลัคนาของท่านก็คือตำแหน่งดาวอังคารและได้ตำแหน่งนิจถือว่าเป็นช่วงที่ดาวด้อยกำลังนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่ทำการค้าเกี่ยวข้องกับบ้านเรือนคนในบ้านงานกงสี งานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาต่างๆ หรือว่างานที่เป็นลักษณะของการมี partner หุ้นส่วนต่างๆ ก็อาจจะเกิดเรื่องราวของศักยภาพของงานออกมาได้ไม่ดีเท่าที่ควรหรืออาจจะเป็นลักษณะของความขยันของท่าน แต่ว่าอาจจะไม่ตรงกับลักษณะของงานที่จะต้องแก้ไขนั้น ยังไงก็เรียนรู้แล้วก็ศึกษากันไปนะคะ เพราะว่าต่อให้ดาวดวงใดมาหมุนวนอยู่ในจักรราศีนี้ก็ยังคงกระทบท่านอยู่ ถ้าท่านวางแผนแล้วก็ทำทุกอย่างให้เป็นระบบดิฉันเชื่อว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้มักจะเข้ามาส่งเสริม หากเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นบ้าง ท่านจะได้ใช้แผนในการรองรับสิ่งต่างๆ เมื่อเกิดความผิดพลาดในโหมดงานนั้นๆค่ะ เรียกว่ามีแผนรองรับเลเวลหนึ่ง เลเวลสอง ในลักษณะแบบนี้ก็ใช้ชีวิตกันด้วยความระมัดระวังไม่ไปใช้ชีวิตด้วยความเสี่ยง สมมุติว่าท่านลงทุนไปทั้งหมดกับเงินที่ท่านมีแล้ว ถ้าเกิดว่าสิ่งนั้นไม่เป็นไปตามเป้าหมาย หรือว่าเกิดความผิดพลาดของงานเกิดขึ้น ท่านจะต้องตั้งรับอย่างไรในส่วนนี้ก็ลองดูด้วยนะคะ แต่สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรเชื่อได้เลยค่ะว่าในช่วงที่เสาร์อยู่ในภพเรือนการเงินของท่านและโยกถึงกันกับดาวพฤหัสโยกถึงกันกับดาวราหูซึ่งเป็นคู่มิตรใหญ่ สิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับตัวท่านเองนะคะ ท่านจะมีความแอคทีฟในการที่จะทำอะไรให้เกิดเรื่องราวของความมั่นคงยิ่งขึ้น และชาวมังกรเป็นคนที่ค่อนข้างปากหนักนิดนึงนะคะ ส่วนดาวเสาร์มักจะให้คุณกับคนที่อายุ สี่สิบ สี่สิบห้า ไปแล้ว ท่านจะสามารถทำอะไรได้สำเร็จง่ายขึ้น เพราะว่าดาวเสาร์เป็นดาวโทษทุกข์เป็นดาวที่ค่อนข้างจะใช้ระยะเวลา ส่วนท่านใดที่อายุยังไม่ถึงเกณฑ์นะคะ ก็อาจจะต้องเหนื่อยหน่อย อาจจะต้องนำประสบการณ์เก่าๆ หรือว่าต้องใช้เรื่องราวของการเรียนรู้ต่างๆ บางคนได้ยินได้รับฟังมาจากผู้ใหญ่ที่เขาเคยบอกว่าอาบน้ำร้อนมาก่อนหรืออะไรก็ตามแต่ถ้าเป็นความรู้เฉพาะทางนั้นๆ ที่ท่านต้องการทราบก็ลองปรึกษาลองคุยดูนะคะบางคนก็อาจจะให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ บางคนก็อาจจะไม่เป็นประโยชน์กับท่าน ท่านก็ลองเลือกสรรดูค่ะ สิ่งต่างๆเหล่านี้จะทำให้ท่านสามารถใช้ในเรื่องความอดทน ใช้ในเรื่องหลักการบริหาร แล้วก็เรื่องของความคิดของท่านได้อย่างดีในขณะที่ดาวตัวตนของท่านมาอยู่ในภพเรือนการเงิน ท่านจะเป็นนักบริหารตัวยงเลยล่ะค่ะ และเชื่อว่าในช่วงระยะนี้ท่านที่เป็นชาวลัคนาราศีมังกรท่านค่อนข้างแสวงหาเรื่องของการทำบุญทำทาน เรื่องของการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์และท่านก็มักจะได้รับการส่งเสริมจากผู้ใหญ่ที่คอยช่วยเหลือด้วยเช่นกัน ดูจากตำแหน่งดาวพระเกศซึ่งอยู่ในภพเรือนสุภะของท่านค่ะ ถึงแม้ว่าเจ้าเรือนเขาจะมีแค่บางช่วงเวลาหลังจากวันที่ สิบแปด เจ้าเรือนดาวพุธไปอยู่ในภพอรินะคะ แต่ว่าสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับปัญหาจะเกิดความคลี่คลายเกิดการแก้ไขปัญหาได้อย่างแน่นอน ทีนี้เรามาไล่ดูในภพเรือนปุตตะของท่านค่ะปุตตะหมายถึงการเรียนรู้สิ่งใหม่อะไรที่เป็นสิ่งใหม่นวัตกรรมบริวารบุตรหลานคนในแวดล้อมของท่าน ซึ่งมักจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าท่านนั่นเองค่ะ ในวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบแปด มิถุนายน ดาวพระพุธยังคงอยู่ในภพเรือนนี้และกลุ่มร่วมกับตำแหน่งดาวอาทิตย์ค่ะ ซึ่งจะอยู่ไปจนถึงวันที่ สิบห้า ดาวคู่นี้ถือว่าเป็นดาวคู่วางแผนคู่วิชาการ เพราะฉะนั้นอาจจะมีเรื่องของการวางแผนอะไรบางอย่าง หรือบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ในการวางแผนกับการเดินทาง การนำสิ่งเก่าเข้ามาคิดใหม่ การนำสิ่งต่างๆที่เคยผ่านสายตามาแล้ว แล้วนำมาคิดนำมาพูดคุยกัน ให้เกิดเรื่องราวของการแก้ไขปัญหา เพราะว่าดาวพระศุกร์เจ้าเรือนเขามาอยู่ในภพเรือนแห่งอุปสรรคปัญหา แต่ก็ไม่ต้องกลัวไปนะคะ ปัญหาเหล่านี้เกิดการคลี่คลาย เกิดการแก้ไขเกิดขึ้นค่ะ บางท่านเจ้าชะตาอาจจะมีเรื่องของบริวารหรือบุตรหลานจะต้องเดินทางไกล จะต้องเดินทางไปศึกษา จะต้องเดินทางไปเรียนรู้อะไรบางอย่าง หรือมีบางช่วงเวลาซึ่งอาจจะต้องห่างเหินห่างไกลกันค่ะ เนื่องจากอาทิตย์ที่กุมร่วมก็เป็นเจ้าเรือนมรณะค่ะ แต่ก็เกิดขึ้นด้วยสิ่งที่เรียกว่าเกิดกับสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ และในวันที่ สิบแปด พุธยกมากุมร่วมศุกร์ในภพเรือนอรินะคะ พุธและศุกร์เป็นดาวคู่ธาตุน้ำถึงแม้ว่าจะเจอปัญหาเยอะแยะมากมาย แต่ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเกิดการแก้ไขเกิดขึ้น และ สิบห้า อาทิตย์ก็มารับอยู่แล้วค่ะอาทิตย์และพุธก็เป็นดาวคู่วางแผน เพราะนั้นดาวสามดวงนี้เมื่อกุมร่วมกันอาทิตย์พุธศุกร์ก็เป็นเรื่องราวที่ปัญหาต้องเกิดขึ้นมาเพื่อทดสอบ และดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะมาอยู่ในภพอริ มรณะมาอยู่ในภพอริในทางโหราศาสตร์อาจจะหมายถึงปัญหาเก่ามาเกิดเป็นปัญหาอีกครั้งหนึ่งค่ะ อาจจะต้องมีการรื้อฟื้นสิ่งเก่ามาทบทวนสิ่งเก่า เพื่อหาแนวทางของการแก้ปัญหา แต่เจ้าเรือนมรณะเมื่อมาอยู่ในภพอริก็อาจจะหมายถึงเจ้ากรรมนายเวรก็ได้นะคะ ช่วงระยะนี้ก็แนะนำให้ทำบุญกันเยอะๆ หรือไม่ก็ลักษณะของการทำทานก็ได้นะคะ เพราะว่าเกตก็มากระตุ้นอยู่ในภพเรือนสุภะอาจทำให้ท่านมีในเรื่องของเซนส์สื่อลางสังหรณ์สัมผัสพิเศษ ส่งผลให้ท่านจะชอบในเรื่องของการทำบุญทำทานนั่นเองค่ะ หรืออาจจะมีลักษณะของการได้พบเห็นได้พบเจอกับปัญหาต่างๆ แล้วตัวท่านอยากเข้าไปช่วยเหลือนั่นเองค่ะ ช่วงระยะนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องของบริวารบุตรหลานลูกน้องเกิดขึ้น มีการพูดคุยมีการแก้ปัญหาร่วมกันบางท่านก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของบริวารที่ท่านต้องปกครองที่ท่านต้องดูแล บางท่านก็อาจจะเป็นลักษณะของปัญหาสุขภาพของลูกหลานของท่านเองเข้ามาให้ต้องแก้ไขลักษณะแบบนี้ค่ะแต่ไม่ต้องกลัวนะคะ หลังจากวันที่ สิบแปด ดาวพระพุธได้ตำแหน่งเกษตรถือว่าเข้มแข็งถึงแม้จะอยู่ในภพเรือนอริ ปัญหาต่างๆจะเกิดความคลี่คลายจะเกิดการแก้ไขได้อย่างดีค่ะและจากดวงดาวที่เห็นเป็นลักษณะของการวางแผนงานท่านใดที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแก้ปัญหาให้คนอื่น งานเกี่ยวกับประกันภัย งานเกี่ยวกับวินาศภัยต่างๆ หรือว่างานเกี่ยวกับคดีความต่างๆ ลักษณะของทนายต่างๆ เหล่านี้นะคะ มักจะทำได้ดีมีเรื่องของคนที่เข้ามาส่งเสริมเข้ามาช่วยเหลือนั่นเองค่ะบางท่านก็มีเกณฑ์ผู้ใหญ่เข้ามา แต่อาจจะมาไหว้วานในเรื่องของสิ่งต่างๆ ที่อาจจะให้ท่านช่วยเหลือ และก็อาจจะมีในลักษณะของผลตอบแทนให้ท่านในภายหลังได้ค่ะ ดวงดาวที่โยงและสัมพันธ์กันแบบนี้แนะนำเลยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ได้เงินมาหรือว่าได้รับสิ่งดีๆมาก็พยายามแบ่งปันให้คนอื่นบ้าง การแบ่งปันกับการที่ไปให้โดยโดนคนอื่นเขาหลอกมาคนละอย่างกันนะคะ การแบ่งปันท่านจะต้องดูถึงความเหมาะสมคนเหล่านั้น หรือว่าสิ่งต่างๆที่ท่านต้องการจะทำบุญต้องการจะช่วยเหลือนั้น เกิดขึ้นจริงๆหรือไม่ปัญหาเกิดขึ้นจริงไหมเหมาะสมสมควรที่จะเข้าไปช่วยหรือเปล่าลักษณะแบบนี้นะคะลักษณะต่างๆเหล่านี้นะคะจะทำให้ท่านที่เป็นชาวลัคนาราศีมังกรจะประสบผลสำเร็จถึงแม้เดือนนี้อาจจะมีปัญหาเข้ามาทดสอบบ้างแต่เชื่อว่าจะผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆไปได้อย่างดีนั่นเองค่ะและสำหรับเรื่องราวของคู่ครองคนรักดาวเจ้าเรือนปัตตนิของชาวลัคนาราศีมังกรก็คือดาวจันทร์นะคะแต่ในที่นี้เราขอใช้ตำแหน่งดาวพฤหัสแทนค่ะดาวพฤหัสได้ตำแหน่งราชาโชคอยู่ในภพที่ทำตำแหน่งจตุโกณกับลัคนาของท่านซึ่งถือว่าอยู่ในภพเรือนพันธุภพเรือนที่เกิดความมั่นคงเกิดเรื่องของการลงหลักปักฐานนั่นเองค่ะก็เชื่อได้ว่าตำแหน่งดาวพฤหัสอยู่ในภพเรือนนี้สิ่งต่างๆจะส่งเสริมเจ้าชะตาได้อย่างดีจะสามารถทำให้ท่านนั้นพบเจอกับเรื่องราวของสิ่งที่จะเข้ามาส่งเสริมหรือมีโอกาสได้พบเจอคนดีๆจากการแนะนำของเพื่อนฝูงจากการที่ท่านเดินทางหรือว่าจากการที่ท่านเข้าสู่สังคมนั่นเองค่ะและมีเกณฑ์ว่าเรื่องของการเงินการทองก็จะเข้ามาดีส่งเสริมกันด้วยในเรื่องของความรักค่ะและสำหรับเรื่องของความรักเราใช้ตำแหน่งดาวศุกร์ในการดูประกอบนะคะดาวศุกร์ยังคงอยู่ในภพเรือนอริเพราะนั้นใครที่เป็นคนโสดหรือว่าใครที่มีครอบครัวแล้วช่วงระยะนี้มีปัญหาเข้ามาเยอะอาจจะมีปัญหาความรักมีความห่างเหินห่างไกลคนรักต้องเดินทางหรือว่าบางท่านที่เป็นคนโสดก็มีเกณฑ์ว่ามักจะเริ่มต้นความรักด้วยเรื่องของอุปสรรคปัญหานั่นเองค่ะการเดินทางของท่านมักจะได้พบเจอกับเรื่องความรักแต่ก็ไม่แนะนำนะคะเพราะว่าดาวศุกร์ในตำแหน่งนี้เมื่ออยู่ในภพเรือนอริถือว่าอยู่ในทุสถานภพซึ่งอาจจะทำให้เจ้าชะตานั้นพบเจอกับเรื่องราวของความปวดหัวเรื่องราวของความอิรุงตุงนังกับความรักนั่นเองค่ะแต่สำหรับใครที่คบหากันแล้วนะคะไม่ใช่ว่าพอเราบอกว่าไม่ดีแล้วท่านจะต้องหยุดความสัมพันธ์หรือว่าต้องเลิกนะคะก็พยายามประคองแล้วก็ใช้สติใช้ในเรื่องของความเหมาะสมความถูกต้องเชื่อได้ว่าชาวลัคนาราศีมังกรท่านเป็นคนที่หนักแน่นเป็นคนที่ค่อนข้างคลองสติตัวเองได้ดีแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างจะไม่แคร์สังคมนั่นเองค่ะเรียกง่ายๆว่าเป็นคนปากหนักไม่ค่อยขอความช่วยเหลือใครสิ่งต่างๆเหล่านี้เมื่อถึงเวลาที่ท่านจะต้องใช้ในเรื่องของการปรับตัวหรือว่าอ่อนโยนบ้างในบางครั้งก็ลองนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะดวงชะตาโดยรวมสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรเป็นจุดที่ท่านจะกระตุ้นผลักดันตัวเองไปสู่เรื่องราวของการเริ่มต้นหรือว่าการได้พบเจอกับช่องทางการทำรายได้การได้พบเจอกับเรื่องของคนที่เข้ามาสนับสนุนการเงินนะคะหลังจากนี้ไปอีกหนึ่งปีลุยเลยค่ะใครที่วางแผนเกี่ยวกับเรื่องการงานอยู่แล้วอย่าได้รอช้าอุปสรรคอาจจะเกิดขึ้นมาบ้างแต่ท่านจะผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้และทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมดูดาวตั้งรับด้วยนะคะบางคนก็ที่มาถามดิฉันนะคะก็จะมีเรื่องราวของ การมีหนี้สิน การเกิดหนี้สินเก่าต่างๆ หรือว่าการเจ็บป่วยไข้หรืออะไรก็ตามแต่สิ่งต่างๆเหล่านี้เมื่อดาวย้ายมาได้ตำแหน่งดีไม่ใช่ว่าเรื่องราวต่างๆจะพลิกกลับฟื้นนะคะ เพราะว่าเวลาที่ดาวเดินไปในแต่ละองศาก็จะใช้เวลาค่ะ ดาวแต่ละดวงก็มีเวลาที่แตกต่างกันออกไป เพราะนั้นดวงดาวค่อนข้างมีระยะเวลายาวนะคะ สิ่งต่างๆต้องเกิดการบ่มเพาะแล้วก็ค่อยๆแก้ไขปัญหาไปทีละเปลาะนั่นเองค่ะ ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้ในวันสองวัน เพราะว่ามีหลายท่านที่เข้าใจว่าเมื่อดาวเปลี่ยนวันนี้พรุ่งนี้ดวงชะตาจะเปลี่ยนจะไม่ได้เกิดในลักษณะแบบนั้น ก็ต้องดูกับพื้นดวงชะตาเดิมค่ะว่าส่งผลดีหรือว่ามีเรื่องเก่าที่จะต้องเข้าไปชดเชยหรือสูญเสียหรือไปใช้หนี้เก่าลักษณะแบบนี้หรือไม่ค่ะ และสำหรับท่านใดที่สนใจผูกลัคนากันส่วนตัว หรือว่าสนใจเรียนโหราศาสตร์กันส่วนตัว แอดรายละเอียด คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้มาได้ค่ะ แบบมีค่าใช้จ่ายนะคะ และสำหรับท่านใดที่สนใจร่วมโครงการปันน้ำใจให้น้องหมาน้องแมวจร สามารถร่วมบริจาคได้ที่เบอร์บัญชีด้านล่างนี้ค่ะ และขอให้ทุกๆท่านที่ร่วมบุญกัน มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง แล้วก็มีอาหารการกินที่อุดมสมบูรณ์นะคะ ขอบคุณสำหรับน้ำใจไว้ล่วงหน้าเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร สวัสดีค่ะ